สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมีมา ตัดท่อนะครับ6หุนนะครับ6หุนเพราะว่า ต้องการอยากรู้ความแรงนะครับของน้ำ ครับก็ตัด อันนี้ยาว120นะครับ นี่ก็ใช้เลื่อยตัดปกตินะครับ แล้วก็มา วัดให้ได้เท่ากัน นะครับ หรือบางคนมีตังหน่อยนะครับ ไกตัดท่อ ถ้าซื้อท่อราคาถูกก็ต้องกรีดอย่างนี้ครับ แต่ถ้าซื้อแพง กดไปได้เลย ซื้อแพงมันจะหนาแล้วก็แข็ง ซื้อถูกก็จะบางนะครับ ดูที่งบเราด้วย นะครับไก่ตัดท่อครับ100 กว่าบาท มีอย่างดีอย่างไม่ดีใบมีดเปลี่ยนได้นะ ใบมีดตรงนี้เปลี่ยนได้เนี่ย ใบมีดเปลี่ยนได้ แล้วก็ ผมซื้อ3ทางมา6หุน6หุนกับ4หุน นะครับ อันนี้ก็ล่อไปสัก2 เมตรกว่านะครับ มันจะมีระบุข้างถุงนะของ ระยะ ฉีดน้ำได้ไกลประมาณไหนนะครับ มีนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำด้วยในทีนี้6หุนผมจะต่อตัวนี้ นี่ครับ ก็จะต่อสลับกันระหว่าง ตัวหัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น ไกล แล้วก็มาต่อ อีกประมาณสัก4 เมตร 2 เมตรสิ อีกประมาณ3 เมตรจะต่อเป็น6หุนในนี้เอาไว้รดน้ำระยะใกล้นะครับ สลับกันไป ก็ จะดูว่าความแรงน้ำมัน แรงขนาดไหนเท่ากันไหม นะครับ แต่ไม่แนะนำต่อ แบบนี้นะครับไม่ค่อยแรงมันเหมือนมันบีบรู ต่อแล้วไม่โอเคเท่าไหร่ ครับเดี๋ยว เสร็จแล้วต่อในสวนเลยดีกว่า ยัง มีอันนี้ ผมจะมาต่อนี้ให้เสร็จไปเลยนี่หว่า นี่ครับ ต่อเหมือนเมื่อกี้นี้เลย เหมือนเมื่อกี้นี้ นะครับ เมื่อกี้ก็ ทานี้ก่อนนะครับเพราะว่าทาแล้ว สามารถวางได้ นะครับไม่เปิด ดันเข้าไปน้ำจะได้หยดลงข้างล่างพอดี ก็ ขอบคุณนะครับวันนี้ แล้วก็ต่อ <coughs> นี้ที่ซื้อมาเพราะว่าอยากรู้ ตรงนี้ถอดได้นะ ถอดได้นะครับ เดี๋ยวดูแล้วรุ่นนี้พังง่าย จะมีพังยากอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่รุ่นนี้ มีสลักตรงนี้นะ สลักกดเข้าไป นี่เข้าแล้วแล้วตรงนี้ต้องเข้าด้วย แล้วก็หมุน ล็อกนะครับ แล้วก็นี้ปลายสวน ปลายสวนจะ ใส่ก๊อก เพื่อจะไว้ ทำอะไรเพิ่มขึ้น สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนตรงนี้ครับ เหมือนเดิม กาว ตัวนี้ครับแนะนำมันจะมีแบบ ติดแน่นนะครับ กับถูกๆอีกอันอีกตัวติดไม่ค่อยแน่น ซื้อตัวที่ติดแน่นมานะเขาจะเขียนไว้อยู่นะ ผมก็ไม่ได้ บอกยี่ห้อไปเดี๋ยวกลัวจะไปซื้อ แล้วไม่ถูกใจครับยี่ห้อต้องดูเอาเอง ครับผมเข้าสวนไปต่อท่อใหญ่กัน